สวัสดีครับ วันนี้เราจะพา มาชมสะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 นะครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาจากฝั่งของ สปป.ลาวนะครับ มุ่งหน้าหา ประเทศไทยนะครับ สะพานแห่งนี้นะครับ ถูกเปิดใช้มาตั้งแต่ พ.ศ. 2552 นะครับผม วันศุกร์ที่ 6 มีนาคมครับ สะพานตัวนี้เป็นการ เปิดใช้เพื่อ การท่องเที่ยวการขนส่งนะครับ ส่งสินค้าสู่ ลาวสู่เวียดนามนะครับผม โคมไฟ ด้านข้างครับ ค่อนข้างที่จะสวยครับ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นรถขนส่งนะครับ กลับมาจากส่งสินค้านะครับ สะพานตัวนี้มีความยาวรวม ทั้งหมดก็ประมาณ 780 เมตรนะครับ เกือบ 800 เมตร เกือบถึง 1 กิโลนะครับ ตัวนี้คือความยาวของสะพานนะครับผม ก็ใช้งบก่อสร้างนะครับ ทั้งหมดก็ 1,723 ล้านบาทนะครับ ตัวนี้ก่อสร้างทั้งหมดเวลา ทั้งหมดก็อยู่ตกราวประมาณ 900 วันนะครับ ข้อมูลที่ผม รู้มา คร่าวๆนะครับผม ตัวนี้สะพาน นครพนมคำม่วนนะครับผม สะพานตัวนี้ก็ จากเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 นะครับ ที่ไทยเราทำเชื่อมต่อ สปป.ลาวนะครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงนะครับ ถึงฝั่งไทยแล้วครับ ก็ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองฝั่งไทยก็จะมีช้างมีธงชาติไทยนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามทีเดียว โอเคครับผม ก็วิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องลงไปสแตมป์พาสปอร์ตนะครับผม โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ